ส่งเสียงกังวาน เชิญชวน พี่น้องพ้องเพื่อนทั่วถิ่น มาร่วมสภาเด็ก ตัวเล็กระริน พัฒนาท้องถิ่น ไออุ่น ขอทอดหัวใจมาร้องมารำ ส่งไป แทนคำ เชิญคุณ
สวัสดีครับผมฟรองก์ธนวัฒน์พรหมโชติครับประธานสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดสระบุรีครับ สำหรับกิจกรรมที่ฟองได้มีการทำกับน้องๆนะครับในจังหวัดสระบุรีนะครับมันก็มีความหลากหลายนะครับแต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ฟองคิดว่ามันเป็นสิ่งที่สร้างความมั่นคงให้กับสังคมเลยคือการที่ทำให้เด็กและเยาวชนนะครับได้อยู่ร่วมกับสังคมไม่ว่าจะเป็นเด็กเยาวชนผู้สูงอายุคนพิการและผู้ด้อยโอกาสครับสิ่งเหล่านี้มันคือสังคมฟ้องมองว่าความมั่นคงเนี่ยจะต้องเกิดจากจิตใจแล้วก็ส่งผลต่อพฤติกรรมนั่นเองครับรวมไปถึงนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของทัศนคติ ปัจจุบันนี้นะครับสังคมไทยจะพบได้ว่าเป็นเรื่องของทัศนคติระหว่างเด็กและผู้ใหญ่เนี่ยไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไหร่ นี่แหละครับจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ฟ้องเนี่ยเอาเด็กๆมารวมพลังกับผู้ใหญ่ในการทำกิจกรรมดีๆนั่นเองครับ กิจกรรมที่ฟ้องคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เด็กๆจะสามารถมารวมกลุ่มได้แล้วก็สามารถทำให้เด็กรู้สึกว่าสนุกสนานนั่นก็คือภูมิปัญญาไทยนั่นเองครับ ที่อำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีนี้หลายๆคนคงจะรู้จักใช่ไหมครับนั่นก็คือข้าวสารหรือข้าวเจ๊กเชยนั่นเองครับ ฟองก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยได้รู้ถึงคุณค่าของข้าวสาร ถึงข้าวเปลือกแล้วก็กลวิธีของข้าวทั้งหมดนะครับว่ากว่าจะได้ข้าวมาเนี่ยมันยากแค่ไหน รวมไปถึงนะครับกิจกรรมที่ผมเอามาทำก็คือพี่นำน้องทำตาม ก็คือเอาเด็กๆเนี่ยมารวมกลุ่มกันและทำร่วมกับผู้ใหญ่ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้ผู้ใหญ่และผู้ใหญ่ก็ได้เรียนรู้ถึงเด็กด้วยครับ นี่ก็ถือเป็นจุดหนึ่งนะครับที่จะทำให้เด็กเนี่ยมีทัศนคติเรื่องของสังคมและความมั่นคงทางจิตใจให้มากขึ้นนั่นเองครับ ส่วนการทำงานของสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดสระบุรีนะครับก็มุ่งเน้นง่ายสบายและทุกพื้นที่คือพื้นที่ของเด็กและเยาวชนครับ
เครือข่ายที่อยู่ในสภาเด็กและเยาวชนของจังหวัดสระบุรี ก็จะมาจากต่างอำเภอต่างตำบลนะครับผมทำให้เรามีเครือข่ายเยอะมากขึ้น และสิ่งที่เราเอาไปต่อยอดคือความกล้าของเด็กๆครับ กล้าที่จะพัฒนากล้าที่จะทำ
ฟิล์มเองก็เป็นเด็กนอกระบบก็ได้มีโอกาสได้เข้ามาทำสภาเด็กโดยที่ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะมาไกลขนาดนี้ เพราะว่าไม่ได้เป็นเด็กกิจกรรมเลย จนพอเข้ามาอยู่กับสภาเด็กมาเรื่อยๆทำมาเรื่อยๆ ที่บ้านเริ่มให้โอกาสเริ่มให้ทำเพื่อในอนาคตของเราอนาคตของเรามันยาวไกลแน่นอนถ้าเรามาทำอย่างนี้ เพราะว่าสภาเด็กก็เป็นเหมือนอีกหนึ่งคือจิตอาสาที่เราทำด้วยใจไม่ได้หวังผลประโยชน์ใด ๆ เลย เพราะว่าสภาเด็กคือเป็นบ้านหลังอีกหลังหนึ่งที่สร้างความอบอุ่นให้กับพวกเรา และมีมิตรภาพที่ดีต่อพวกเราค่ะ
สภาเด็กและเยาวชนจังหวัดสระบุรีไม่ได้จำกัดว่าจะเป็นเด็กที่ไหนอำเภอไหนหรือจังหวัดไหนครับ สามารถมาร่วมเป็นสมาชิก หรือว่าคณะทำงานของพวกเราได้หมดเลย ใครจะไปใครจะมาใครจะเข้ามหาลัย หรือใครจะออกจากมหาลัย ก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมของสภาเด็กเราได้ทั้งหมดเลยครับ มาเป็นพี่เลี้ยงมาเป็นผู้เข้าร่วม มาเป็นคนเก็บ portfolio ได้หมดเลย ทุกคนมีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกัน แต่จุดมุ่งหมายเดียวกันคือการพัฒนาตนเองครับ นี่ก็คือเป็นเป้าหมายของสภาเด็กและเยาวชน จังหวัดสระบุรีนั่นเองครับ
เด็กคิดเด็กทำเด็กดังผู้ใหญ่หนุน